กางแบบเปียกๆ เลยคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีตัวเลือกเลย อันนี้ก็คือ <laughs> เปลนะครับ แล้วก็กางเกงผม เสื้อนะครับผม เสื้อกันฝนก็เอาไม่อยู่คุณผู้ชม ฝนตกแรงมากคุณผู้ชม และนี่ก็จะเป็นเสื้อนะครับผม เสื้อที่ผมใส่มาในเป๋านะครับผม ผมก็ลืมเอาถุงใส่ซ้อนอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ทุกอย่างเปียกหมดคุณผู้ชม เปียกหมดเลย ผมภาวนาว่าคืนนี้ขอให้มันมีลมนะ เพราะว่ามันจะได้แห้งสักหน่อย ตอนนี้เปียกหมด ส่วนตรงนี้ก็คือบรรยากาศหลังเต็นท์คุณผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนไฟตรงนู้นนะครับผมจะเป็นเมืองปัตตานีคุณผู้ชม ไฟที่คุณผู้ชมเห็นนั้นเป็นไฟของเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับผม ซึ่งผมอยู่ที่แหลมตาชี ซึ่งมันเป็นแหลมที่ตรงข้ามกับเมืองปัตตานีพอดีนะครับ ซึ่งผมก็มากางที่แหลมนะครับผม